โอเคนะครับเราขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับเกม Minecraft เช่นเคยในวันนี้แล้วมากันในโลก jujutsu kaisen นั่นเองอ่าก็กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับโลกจูจูตสึบนคอมนะหลังที่ไม่ได้มาอัปเดต mod นี้นานมากนะครับครั้งนี้เนี่ยก็มีอัปเดตใหญ่ๆเนี่ยมาให้ทุกผู้ชมดูกันนะเพราะว่าอัปเดตครั้งนี้คือมันค่อนข้างแบบละเอียดแล้วก็เพิ่ม detail มาเยอะมากๆเลยนะโอเคครับผมโอ้โหนี่ไม่ได้มานานหนุ่นมีคำสาปมาต้อนรับด้วยนะบนตึกนะครับผมอ่ะโอเคครับผมแต่ก่อนไปเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมไปไปกันเลย โอเคผมและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน mod ครั้งนี้นั่นเองครับผมปึ๊บ นี่ก็จริงๆดูเหมือนน้อยแต่ไม่น้อยนะว่า detail มันเยอะนะครับผมก็เยอะอยู่แหละเออใช่ไหมเออใช่แหละนะฮะก็โอเคผมลืมบอกอีกอย่างนะก่อนไปเริ่มกันเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูการรีวิว add-on ครั้งก่อนๆนะครับสามารถกดตัว i มุมขวาบนกลับไปดูได้เลยนะครับเพราะว่าครั้งนี้นะผมจะมาอัปเดตให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะครับโอเคอย่างแรกเลยนะเวลาเกิดมาเนี่ยจะได้ของมาประมาณนี้ครับผมนี่เราจะมีของอยู่เท่านี้นะฮะในตัวนะก็คือจะมีชุดยูนิฟอร์มอ่ายูนิฟอร์มจูจูตสึนะฮะแล้วก็จะมีหนังสืออะไรไม่รู้นะครับผมแล้วก็มี insect แมลงนะซึ่งไอ้แมลงเนี่ยเวลากินเข้าไปมันจะทำให้อาหารเราจะไม่ลดนั่นเองนะครับผมก็ช่วยได้เยอะนะครับตอนที่ผมเล่นร้อยวันนะฮะอ่ะโอเคสำหรับหนังสือเนี่ยเวลาคลิกขวาเนี่ยมันก็จะมีนี่จะเป็นเหมือนกับพลังคุณไสยนะครับของตัวละครต่างๆนะครับทั้งอ่าฝ่ายดีแล้วก็คำสาปเลยนะแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมารีวิวกันทีเดียวนะครับผมมาเอาเป็นว่าเราไปเริ่มจากหมวดแรกเลยดีกว่าไหมโอเคเริ่มจากหมวดแรกเลยดีกว่านะครับซึ่งหมวดแรกของเรานั่นก็คือปุ๊บ นี่แฟชั่นนั่นเองครับผมนะอ่าอันนี้ผมก็คัดมาแล้วนะครับพวกนี้ก็คือของที่เพิ่มเข้ามานะอ่าเดี๋ยวนะผมผมเอามาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมมาครับเริ่มจากชุดแรกเลยชุดแรกเป็นอ่าแว่นนะครับผมผมขอแว่นก่อนนะนี่แว่นของโกโจซาโตรุนั่นเองเป็นไงโคตรเฟี้ยวนะครับผมจริงก็ถ้าเกิดใครดูช่องผมก็คงจะเห็นบ่อยๆนะแต่ว่านั่นแหละเอามาให้ดูกันนะว่านี่ไง detail มันเท่นะฮะโอเคแล้วก็ชุดต่อมานี้เป็นชุดของอะไรเนี่ยอ่าเกโทนะครับผมเกโทตอนที่เรียนอยู่นะมันก็จะเห็นไหมกางเกงมันจะเป็นแบบโปร่งๆนะครับดูแบบดูเฟี้ยวกว่าคนอื่นเยอะเลยใช่ไหมเออจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอ่านี่อันนี้เป็นชุดของเกโทซาโตรุตอนที่เป็น curse user นะแบบผู้ใช้คำสาปเป็นฝ่ายร้ายไปแล้วนะครับก็จะเป็นชุดแบบนี้นะเหมือนบาทหลวงนะดูดิโคตรเท่นะดูมีผมแบบมีปอยผมแบบนี้ด้วยนะผมบอกเลยว่า mod เนี่ยแบบคุณทำดีมากๆเลยนะพัฒนาเขาแบบทำเจ๋งมากนะดูดิใส่ใจทุกรายละเอียดจริงอ่ะชอบมากนะโอเคต่อมาต่อมาเป็นชุดของ Brother ที่อุ้ยกล้ามแน่นๆนะฮะโอ้ใจเกเรเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุด Brother นะซึ่งเอาจริงพอใส่ใส่กับ skin ผมแล้วมันดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยนะฮะโอเคต่อมาอุ้ย นี่อันนี้เป็นชุดของโทจินะครับผมก็จะมีอ่ามีแมลงนี่ด้วยนะฮะแต่ว่าเหมือนกับมันต้องเลือกใส่เหรอมันใส่พร้อมกันไม่ได้นะเลือกใส่นะครับวันนี้มันจะมีเจ็บเจ้าหนอนเนี่ยโอ้ยดูน่ารักนะฮะโอเคต่อมาเป็นนี่ครับผมเอาเป็นลิกะแล้วกันคือผมชอบมากเลยมันแบบมันมีชุดลิกะด้วยดูนะนี่อุ้ยพอใส่แล้วมันเป็นตัวแบบนี้เลยเว้ยโคตรเฟี้ยวนะครับผมนี่โอ้โหตอนนี้ก็กลายเป็นลิกะแล้วนะเป็นไงโอ้โห ดูดิ ชอบอ่ะมันแบบดูแปลงร่างง่ายดีนะแค่ใส่ชุดก็เปลี่ยนแล้วนะเป็นชุดคอสเพย์อะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมโอ้โหมาโหรากานั่นเองนี่เป็นไงโอ้ตอนนี้ผมก็กลายเป็นโหรากาแล้วไม่ต้องแปลงร่างเลยนะแค่ใส่ชุดก็พอนะครับผมคอสเพย์นะเป็นไง โคตรเฟี้ยวอ่ะน่ารักมากนะครับผมนะก็โอเคก็ผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับแฟชั่นนะซึ่งจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ว่าก็คัดมานะฮะจริงๆหลายๆอันผมเราก็เคยเห็นกันแล้วแหละนะฮะชุดโกโจชุดนู่นชุดนี่นะฮะชุดเซนอิงหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หมวดต่อไปเลยดีกว่า
Okay.
โอเคผมมาต่อกันที่หมวดต่อมานะครับผมนั่นก็คือหมวดของอาวุธนั่นเองนี่อุ้ยมีมีแว่นติดด้วย นี่ก็มีประมาณนี้นะครับผมซึ่งโอเคหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเจ้าพวกนี้มันคืออะไรนะเดี๋ยวผมจะขออธิบายข้างล่างก่อนแล้วกันนะส่วนอาวุธก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะเอามาก่อนเอาลงมาก่อนโอเคประมาณนี้นะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยเราสามารถดูได้นะจากเมนูตรงนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนกับอ่าวิธีการอัปเกรดนะครับผมเหมือนกับพลังของเรานะครับอย่างเช่นถ้าเกิดผมคลิกขวาเนี่ยปุ๊บ อ่าแล้วก็จะพลังไสยเวทย้อนกลับมานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะส่วนนี้ก็จะได้แบบอ่า simple domain นะหรือว่าอาณาเขตอย่างง่ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น master domain ซึ่งเราก็จะสามารถใช้อาณาเขตได้อะไรอย่างนี้นะคือถ้าเกิดเราไม่ได้พวกนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถกางอาณาเขตได้นะครับถึงผมจะมีพลังของโกโจก็ตามนะฮะแล้วต่อมานี้เป็นอ่า complete physical gift นะครับผมคือว่ามันทำให้น่าจะแบบทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ยังใช้ไม่ได้นะฮะโอเคต่อมาเป็น Master Six Eye อ่ะก็ยังใช้ไม่ได้โอเคโอ้ผมต้องขึ้นจะต้องอัปเกรดก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแบบใบเลื่อนขั้นนะฮะโอเคผมขอเป็นนี้รายการผมใช้สายลับพิเศษนะครับผมแล้วก็ complete อันนี้ไม่ได้เว้ยอ่ะโอเคสงสัยน่าจะต้องเป็นโกโจเหลืออะไรพวกนี้ก่อนนะฮะก็หลักการง่ายๆประมาณนี้นะครับนั่นก็คือเป็นใบที่เอาไว้แบบอัปเกรดตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งมันก็สามารถหาได้ในกล่องตาม map นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะมาไปต่อที่อาวุธของเราเลยดีกว่านะครับผมมาดูที่อาวุธดีกว่านี่โอเค ผมขอหยิบมาทั้งหมดเลยแล้วกันมานี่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 แล้วก็อันนี้ด้วยนะแล้วคนสงสัยนะว่านี่คืออะไรนะมันคือนี่ไงมันคือใครล็อกเก็ตนะหรือว่าแบบภาพนะครับผมของไอดอลนะฝั่งหนึ่งฝั่งขวาเป็นไอดอลส่วนอีกฝั่งฝั่งซ้ายเป็นอิตาโดริใช่ไหมของบราเจอร์เออของโทโดนะครับผมเอาอีนะที่เขาพกติดตัว feel แบบเครื่องรางอ่ะเออประมาณนั้นนะครับผมดูดิโคตรเท่อะเออมันน่ารักมากเลยนะฮะมาดูกันที่อาวุธบ้างดีกว่านะครับเริ่มจากชิ้นแรกนะครับอันนี้เป็นอ่าของโอคัตสึนั่นเองอ่าอันนี้ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าเราไม่ได้มีพลังของโอคัตสึนะตอนนี้นะก็ทำได้แค่ตีตี ทำได้ตีนะครับโอเคต่อมานี้เป็นอ่าอุ้ยเอ้า เอ้ามันอัพเอ้ามันขึ้นขึ้นเฉยๆเลยนะฮะเฮ้ยต่อมานะครับอันนี้เป็นโทรโข่งนั่นเองนะฮะซึ่งก็มีพลังของน้องอินุมากินั่นเองอ่าแล้วก็สามารถแบบใช้ได้อย่างเช่นแหลกไปซะเออประมาณนี้นะครับผมเอาเอาใช้แล้วหายเลยเหรอแล้วแบบกระเด็นไปเงี้ยตูมประมาณนั้นนะครับโอ้ใช้ครั้งเดียวมันพังเลยเว้ยเหมือนกับว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะฮะต่อมาอันนี้เป็นอาวุธของนานามินั่นเองนี่ detail ก็ได้อยู่นะเอออันนี้เป็นอาวุธของนานามินะฮะก็ยังไม่สามารถใช้พลังในได้นะครับผมต่อมาเป็นของเมเมนี่เป็นขวานของเมเมนะครับผมอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าไงอะกระบองนะครับผมเป็นเป็นอาวุธระดับพิเศษอะเออมันเจ๋งนะครับเอาไว้ตีแบบตีเข้าหนักๆเลยนะ damage ก็เยอะนะเว้ยเออเฮ้ยต่อมาผมอันนี้เป็นอาวุธไสยเวทอีกแล้วนะครับผมที่โทจิใช้อะตอนโกโจอะเออแรงอยู่นะอันเนี้ยจริงแรงอยู่นะครับโอเคแล้วก็มาถึงสองอันสุดท้ายนะครับผมซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันคืออาวุธของของอะไรตอบหนึ่งสองสามอ่ามันคืออาวุธของสุคุนะนั่นเองนะครับผมซึ่งที่มีสองอันนะครับผมอันนึงก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นปะแล้วกดกดที่ขวาเนี่ยมันแรงมากเลยนะเหมือนกับใช้สายฟ้าอะไรเงี้ยสายฟ้าม่วงๆนะยิง วู้ ตายเลยโคตรแรงนะครับผมอันนี้เป็นอาวุธของสุคุนะนะแล้วก็อีกอันนึงเป็นมันคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่ายังใช้อะไรไม่ได้มากใช่ไหมใช่นะครับผมจะถือคู่กันเท่นะเว้ยนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสมุดอาวุธนะฮะเดี๋ยวผมจะขอเก็บไว้ก่อนละกันนะเพราะพวกนี้ไม่ต้องใช้อีกนั่นเองนะครับผมไปไปกันต่อที่หมวดต่อมาและหมวดสำคัญดีกว่านะครับผมเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็น มหาเวทผนึกมารไม่ได้นะครับถ้ามันไม่มีเจ้าสิ่งนี้ครับผม นี่มันคือเอาคุณไสยนั่นเองนะครับผมมาฮะส่วนอาสุคุนะ finger เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับถ้าเกิดว่าผมกินเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสุคุนะนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลองนะฮะมาเอาเป็นว่าอาจจะไม่ได้ลองครบทุกตัวนะครับจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะเป็นว่าผมจะเริ่มจากอ่าโกโจแล้วกันโอเคผมขอกลายเป็นโกโจก่อนแล้วกันนะจะมาให้ดูว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับผมมาเริ่มจากท่าแรกนะเซเว่นสีฟ้าไหนลองสิปึ๊บ นี่มันการดูดนะครับมันการดูดอะไรอย่างงี้นะสามารถกดค้างได้ไหมกดค้างได้นะเห็นไหมผมกดค้างได้นะอู้ my god อุ้ยมันละเอียดมากเลยว่ะเห็นไหมมันจะแบบมีเฟสของมันนะฮะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับต่อมานี่เป็นสายเวทสีแดง สีแดงมาผมปั้นได้นะฮะปั้นไปปั้นไปแล้วก็ตูม อีโคตรเท่นะฮะโอเคยิงไปยังไงอีกครั้งได้อีกไหมเห็นไหมหมดแล้วนะฮะน่าจะได้แค่ถึง Pillar of Light แล้วก็ตูมประมาณนี้นะครับผมต่อมาสายเวทสีม่วงโอเค เดี๋ยวคิดเทนใครเอาลงเอาไม่ใช่นะการสังเกตนะโอเครวมแล้วก็ ยิงอันนี้เหมือนลากคาถาป่าวะแล้วก็ยิง ตูมโอ้ยอุ้ยอันนี้ใหญ่ป่ะ รูปมันดูใหญ่นะเอาคือถ้าเกิดว่ากด อ๋อถ้ากดเลยมันก็จะเล็กนะถ้ากดค้างก็จะใหญ่นี่เป็นไงเจอโคตรดีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะนี้กลางอาณาเขตนะครับผมผมแดนไลเขต นี่ ประมาณนี้นะครับผมสับโกโจนะฮะไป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 ขอออกจากคุณแดงและเขตก่อน ไปไปไปหมดหน้าที่กันแล้วนะฮะต่อไปนะขอไปที่คุณนานามิแล้วกันนี่นานามินะครับผมซึ่งจริงๆหลายคนก็คงจะเคยเห็นแล้วแต่ว่าขออีกรอบแล้วกันนะมันคือถ้าเกิดเราเอามา combo กับอาวุธเนี่ยมันจะมีท่าของมันนะอย่างเช่น line segment นะครับเดี๋ยวผมต้องหาคำศัพท์ก่อนมาคำศัพท์มานี่ก่อนมานี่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 นี่ line segment นะฮะกดปั๊บนี่เห็นไหมมันจะเหมือนมีเส้นลายแบบมีเส้นออกมาเออแบบเนี้ย โคตรเท่นะครับแล้วก็ถ้าต่อมานะอันนี้เป็นแบบการโยนหินลงมาจากบนฟ้าประมาณนี้นะครับผมเออเป็นไงมันเท่นะเว้ยเดี๋ยวขอขอลองอีกรอบ line segment line segment นี่เห็นไหมมันจะแบบ มีเนี่ยมันมีอย่างนั้นอ่ะเออนั่นแหละท่านผู้ชมโคตรเจ๋งนะผมชอบใครไม่ชอบผมชอบนะฮะโอเคไปต่อดีกว่านะครับต่อมาเอาเป็นใครเดียต่อมาเป็นเมเมแล้วกันมาเมเมขอไปอย่างรวดเร็วนะฮะเมเมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเป็น bird strike นะฮะซึ่งเมเมก็เกี่ยวกับนกอยู่แล้วนะครับผมไปยิงไปเออยิงนกไปนะฮะอ่ามี barrage barrage attack นะก็ตีรัวๆใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับผมสับเมเมนะฮะไปต่อมาไปที่โทโดแล้วกันนะครับผมจริงหลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะฮะไทโดโทโดโทโดอ่าเป็นมีพัสออต้าด้วยเอ้ยมีพัสออต้าด้วยแม่ง แล้วคำนี้มันนึกถึง My Hero นะแต่ไม่ใช่นะครับแล้วก็มีเหมือนอ่านี่สับที่กันไหมนี่เป็นไงตบมือสับที่ แปะอ๋อต้องรอแปะอ้าวสับแล้วมันสับได้แค่รอบเดียว <laughs> จบแล้วนะอ่านี่แปะเห็นไหมแปะเออแปะสนุกสนุกแล้วนะตบไปตบมานะฮะโอเคหมดยังอ่าต่อไปนะครับผมขอมาที่ตัวแบบนี่ยูกิทัตสึคุโมะนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะโผล่มาช่วงอ่าจริงๆโผล่มาหลายรอบแล้วแหละนะฮะซึ่งไอตัวนี้มันเก่งเว้ยเอาจริงนะเราสามารถเรียกการูด้านะหรือว่าแบบเขาเรียกว่าไงนกเหรอมันก็ไม่เชิงนกอ่ะเออมันมันคือคำสาปอะคล้ายๆสัตว์เลี้ยงนะซึ่งเราสามารถหยิบมันมาเป็นอาวุธได้นี่ผมชอบตรงนี้นะฮะสามารถหยิบเป็นอาวุธได้แล้วอาวุธเร็วแรงนะครับเราสามารถเอามาตีได้นะแต่ว่าเมื่อเจ๋งกว่านี้ถ้าเกิดว่าเรากด Star Range นะครับซึ่งมันจะสามารถเพิ่มเขาเรียกว่าไงเพิ่มความแรงอ่ะในการตีนะครับผมซึ่งดูนะเมื่อกี้เราตีเข้าเท่าไหร่สิบฝ่ายใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมเพิ่มอย่างเงี้ยอย่า ปึ๊บ ปึ๊บ ก็แรง เห็นปะมันแรงขึ้นนะครับผมจะประมาณยี่สิบกว่าๆนะก็ถือว่าแรงอยู่นะแล้วเราสามารถแบบเก็บม้วนมาได้นะนี่เป็นไง ม้วนแบบนี้นะโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคนี่อุ้ยเห็นไหมมันมีแบบมี buff ขึ้นด้วยนะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับผมไปต่อนะต่อมาเอาเป็นไปกันที่ฝั่งตัวลายบ้างแล้วกันนะครับผมมาเริ่มจากฮานามิเลยนะครับผมโอเคฝั่งฮานามินะก็จะมีท่าขึ้นมามากมายนะฮะเป็นรูทอ่าอันนี้เป็นวู้เป็นไง โคตรดีอะ wooden ball นะครับผมนี่เป็นการยิงแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นการกางอาณาเขตนะกางอาณาเขตได้ด้วยเอ้ามากางอาณาเขตดูก่อนนะกางอาณาเขตนี่เป็นไง ฟุ้งฟริงมากนะครับผมสับฮานามินะครับผมนี่เขาเก็บเลยเพื่อนของเรานะ <laughs> แหมพูดแล้วก็หิวเลยนะครับผมต่อมาไปที่ dragon นะครับ dragon แล้วก็คงเคยเห็นแล้วนะครับก็จะเป็นการยิงแบบนี้นะฮะมียิงแบบเป็นฝูงด้วยนะฮะนี่เป็นฝูงเด็กซ์แบบนะครับผมโอเคแล้วก็การอาณาเขตนะครับอาณาเขตของ dragon นะนี่เป็นไงแบบ feel แบบท่องเที่ยวพักผ่อนฮาวายอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหพูดถึงฮาวายแล้วก็เศร้าเลยนะฮะโอเคช่างมันแล้วกันนะครับ cancel ก่อนอ่า cancel นะโอเคมาต่อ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 ไปนะครับอันนี้ตัวสำคัญเลยนะครับผมผมไปโจโกแล้วกันแล้วกันนะโอเคโจโกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Amber Insect นะอันนี้ก็เป็นแบบเรียกอุกกาบาตลงมาใช่ไหมแล้วขึ้นเป็นอุกกาบาตนะครับแล้วก็ ตูม โอ้แรง แรงจริงไม่ติงนางนะแล้วก็กางอาณาเขตได้นะ Iron Mountain นะก็เป็นภูเขาไฟนะครับผมอุ้ยตัวนี้จากไหนเนี่ยฮะ เอ้ยใจเย็นพี่โอเคครับผมแล้วก็สุดท้ายนะสุดท้ายอันนี้เจ๋งมากนะนั่นคือไมโตะนั่นเองนะไอ้ไมโตะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากตรงที่ว่าเขาอัปเดตใหญ่มาผมนี่อันแรกนะฮะท่าแรกเลยนี่เห็นไหมเป็นการแบบเรียกมือมาปัดเป่านะปัดเป่ารอบๆอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นการแบบนั่นแหละนะฮะเราก็น่าจะเห็นกันในอนิเมะไปแล้วต่อมานะครับ human gun นะยิง แบบเอาวิญญาณคนมายิงอ่ะเออประมาณนั้นนะครับต่อมาอันนี้เป็น อ่าเป็นการปล่อยนะครับผมปล่อยแบบอ่าวิญญาณมนุษย์ออกไปนะครับผมเป็นแบบนี้เลยอ่าแบบนี้แหละนะฮะแล้วต่อมานี่เป็น อ่ะยิงแล้วนะฮะโอ้โหอันนี้ยิงเป็นฝูงเมื่อกี้ยิงตัวเดียวอันนี้เป็นยิงเป็นฝูงโอเคแล้วก็อันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้นี่เป็นเรียกแบบกิกกี้นะครับผมกิกกี้นะฮะซึ่งเป็นกิกกี้ที่แข็งแกร่งนะเห็นตอนนั้นโทโดสู้ปะแม่งก็เกือบจะกระอักตายเหมือนกันนะโทโดนะโอเคครับแล้วก็สุดท้ายนะอันนี้เจ๋งมากนะนั่นคือการเปลี่ยนร่างนั่นเองนี่ชอบมากนะมันคือการเปลี่ยนร่างเรานะให้กลายเป็นแบบเป็นร่างสุดยอดอ่ะเออของมาฮิโตะนะครับผมแล้วก็ นี่มี slash attack ด้วยนะเป็นไงโคตรเจ๋งนะครับแล้วก็กางอาณาเขตด้วยเอ้ากางอาณาเขตนะครับผมนิพพานปิดต้นเออเป็นไงโคตรเฟี้ยวนะครับผมประมาณนี้นะฮะซึ่งมันมันมี combo ด้วยนะเดี๋ยวนะมันมี combo ของเขาเรียกว่าไงมันมีอาวุธด้วยนะฮะมาฮิโตะเนี่ยเดี๋ยวนะนี่มันคือนี่เว้ยมาฮิโตะ hand นะฮะมีสองอันนะครับอันนี้เป็นดาบอย่างเดียวนะครับแล้วอันนี้เป็นนี่เป็นไง โคตรเท่อะชอบมากนะครับผมเห็นไหมเออมันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เฟี้ยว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 ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมาฮิโตะนั่นเองนะฮะโอเคผมมาจนถึงที่ตัวบอสของเราบ้างดีกว่านะครับผมไปเริ่มกันจากนี้เลยมโหฬากานะครับผมซึ่งมโหฬากาเนี่ยก็จะได้โอ้ยได้ชุดมาด้วยเหรอนี่ได้ได้ได้ full set มโหฬากามานะครับผมแบบนี้ได้ full set มโหฬากามาด้วยอ่ะอยู่ไหนแล้ววะอ๋อนี่นะครับผมนี่มีให้มาให้ใส่ด้วยนะโคตรเจ๋งนะครับโอเคก็จะมีอะไรมี barrage attack เอ้ยมี speed attack นะฮะมี air cannon นี่นี่นี่ air cannon นี่ มีมีแค่นี้เหรอมโหฬาร เออใช่ส่วนใหญ่มันน่าจะมีแค่นี้แหละนะคือมันมันไม่ใช่มอนเนี่ยคือผมไม่ใช่มอนนะโอเคแล้วก็สุดท้ายของเรานะผมไปกันที่สุคุนะดีกว่าโอเคแต่ว่าผมผมไปที่อิตาโดริก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ขอกินนิ้วแล้วกันนะนี่มียี่สิบนิ้วกินให้คุ้มไปไปกินเข้าไปโอเคครับผมนะเห็นไหมผมนี้ก็ค่อยๆกินเข้าไปนะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเรียบร้อยครับผมกินครบแล้วนะตอนนี้ก็กลายเป็นสุคุนะแล้วนะเต็มตัวนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะสุคุนะก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับที่อัปเดตหลักๆมาเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นท่าฟันของมันใช่ครับอันนี้เป็นท่าฟันของมันนะแล้วก็จะมีนี่การยิงเขาเรียกว่าการยิงศรแห่งเพลิงนะครับนี่ เล็งแล้วก็ติ้งตู้มนี่ไอตอนที่สู้กับโจโกเอ้ยโจโกะนะฮะโอเคเริ่มเริ่มงงเริ่มงงแหละแล้วเราโจโกะนะครับผมก็จะมีสอนอันนี้ใช่ไหมแล้วก็มีกลางอาณาเขตนะครับผมอาสมซ่อนมานะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสุคุนะนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าคำสาปนะครับพลังคำสาปทั้งหมดนะฮะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าขอรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับจริงๆที่เหลือก็น่าจะรีวิวไปพอสมควรแล้วแหละนะฮะโอเคผมมาฮะเรามาดูที่หมวดสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมมันจะเป็นมหาเวทผนึกมารไม่ได้นะครับถ้าไม่มี
Okay.
monster นั่นเองอ่า monster ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับ add-on นี้นะมาฮะผมจะหยิบมาให้หมดเลยแล้วกันนี่มันจะมีหลาย phase นะหยิบมาหยิบมาหยิบมาให้หมดหยิบมาให้หมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคผมมามาเริ่มจากตัวแรกๆกันเลยดีกว่าผมขอไปไกลก่อนนะเดี๋ยวแบบพังชัวร์นะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยเป็นยูจิอ่าอิตาโดริยูจินะครับผมตัวประกอบของเรานะ You are my special เลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเราก็คงเคยเห็นไปแล้วนะฮะต่อมาเป็นเมกุมินะครับเพื่อนรักของเขานะฮะมาพร้อมมโหรากานะครับผมซึ่งเออนะเราเราเราค่อยเสกมโหรากาทีหลังนะต่อมาเป็นแพนด้าอ่านี่แพนด้านะอู้น่ารักเชียวแพนด้าน่ารักแล้วก็มากินะครับผมวันนี้รุ่นพี่มากิตอนที่เรียนอยู่นะฮะอันนี้เป็นอ่าโทเกะอินุมากิอินุมากิโอเคโอคัตสึนะฮะยูตะอันนี้เป็นเมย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 นะฮะนานามินะฮะ แล้วก็ยุกิทัตสึคุโมะนะครับผมตัวโหดของเรานะที่ ไม่น่าพูดนะอนาถแท้นะ <laughs> โอเคจังหวัดแล้วกันนะครับไปฮะหมดต่อมาหมดต่อมานะครับผมมาเป็นเริ่มจากมากิอีกร่างหนึ่งนะครับผมอันนี้อันนี้เป็นมากิตอนเรียนใช่ไหมส่วนอันนี้นี่เป็นมากิเวอร์ชันเกมคัดสรรนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้น่าจะรู้นะครับว่าแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอะว่าตอนชิบุย่าน้องเขาเจออะไรไปนะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนร่างเวอร์ชันนะมาเป็นแบบสาวเท่เว้ยอันนี้ผมชอบมากเลยชอบร่างนี้มากนะแล้วก็ก็จะโหดขึ้นแน่นอนนะครับสมากินะเฮ้ยต่อมาเป็นจิโร่นะครับผมอ่าอีแก่นะฮะอีแก่ที่มันซ้อมพลังได้อะเออมันโหโดนลุ ไม่น่ารอดนะดูทรงไม่น่ารอดนะครับคือว่าต่อมาเป็นโทจินะครับผมเวอร์ชันอ่า Berserk หรือว่าเวอร์ชันที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงคำสาปอุ้ยมันจะดีดไปไหนวะใจเย็นพี่นะโอเคมันอุ้ยมันเร็วด้วยอุ้ยเร็ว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 มากนะแม่งฆ่าไม่เลี้ยงเลยนะ คือมันเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่ถูกอัญเชิญมันอยู่ในร่างนะฮะเออนั่นแหละนะครับมันก็จะโหดๆหน่อยนะแล้วก็อันนี้เป็นโทจิเวอร์ชันที่เป็นแอปเปิลนั่นเองนะครับ มีมีหลายเวอร์ชันนะฮะเฮ้ยต่อมาเป็นอ่าฮาจิเมะคาชิโมะนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นผู้ใช้คำผู้ใช้คุณไสยแบบโบราณป่ะเออจะไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีพลังแบบเป็นแฟลชอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองดูดิลองตีกันดิใช่ไหมเออเป็นแบบแฟลชม่วงๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมาเป็นโชโซนะโชโซนะครับผม brother อีกคนนึงนะครับก็ใช้วิชาควบคุมเลือดนะฮะวิชาควบคุมโลหิตนะครับผมโอเคต่อมาเป็นอ่าทาคาบะนะครับตัวนี้เนี่ยเจ๋งนะผมบอกเลยนะคือถ้าเกิดใครยังไม่ได้อ่านมังงะอาจจะไม่รู้นะคือตัวนี้มันจะโผล่มาช่วงแบบเกมคัดสรรนะครับผมซึ่งเอาจริงอ่ะคือมันเหมือนเป็นตัวตลกนะครับที่หลุดเข้ามานะแต่มันพลังคุณไสยมันแบบมันปั่นมากนะแต่ละอันนะชอบชอบเออไม่คิดนะผู้พัฒนาเขาจะใส่ตัวนี้มาก่อนนะแม่ลำดับความสำคัญได้ดีจริงๆเลยนะพี่โอเคต่อมาอันนี้มาเป็นตัวหลักของเราบ้างนะครับจะเป็นฮานามินะฮะนี่ฮานามิแล้วเก็บเลยเพื่อนนะครับมาฮิโตะนะฮะโอเคแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกเดี๋ยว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 เขาเก็บก่อนนะฮะอ่าโจโก้อ่าฮะโจโก้อ่าดากอนนะครับผมโอเคแล้วก็นี่ที่เจ๋งคืออะไรป่ะมีรถด้วยนะครับอันนี้มันคือ human car นะหรือว่ารถที่ทำมาจากมนุษย์นั่นเองนะซึ่งไม่สามารถ craft ได้ <laughs> ดูดิผมชอบมากเลยเนี่ยมันดูดิมันสามารถ craft ได้นะโดยการเอาไอ้ไอ้ human stock อะมาทำนะแล้วก็สามารถขับรถแบบนี้เลยโคตรเฟี้ยวมันมีด้วยเหรอวะเออเจ๋งดีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็อ่าอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ก็เล่นมุกอยู่นั่นแหละนะฮะ Marry me and be my Wi-Fi นะไม่ใช่ Wi-Fi นะเป็น Wi-Fi นะครับผมเออตลกดีนะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มาถึงตัวเทพๆกันบ้างนะครับผมก็จะมีอ่าซาโตรุโกโจอ่าอันนี้เป็นโกโจเวอร์ชันตอนเรียนอยู่ใช่ไหมอ่าไม่อันนี้เป็นเวอร์ชันตอนธรรมดานะครับผมแล้วก็จะมีอ่าเวอร์ชันแบบตอนอันนี้เป็นเกโทนะครับตอนเรียนนะเกโทตอนเรียนก็จะใช้พลังแบบก็ก็ใช้พลังอ่าเรียกคำสาปมาได้ใช่ไหมอันนี้เป็นโกโจตอนเรียนนะฮะก็จะไม่สามารถกางอาณาเขตได้นะรู้สึกนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็โอเคตอนนี้แล้วหมดแล้วนะตัวหลักๆของเรานะมาถึงโคตรบอสของเรากันบ้างดีกว่านะครับผมก็แน่นอนนะสุคุนะนะครับอย่างที่รู้กันนะมันจะมีอยู่สามร่างด้วยกันนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเอามโหรากามาก่อนได้ไหมเออทุกคนยังไม่ได้เห็นมโหรากาท่านเต็มเลยอะออกจากอาณาเขตก่อนนะโอเคมโหรากานี่ประมาณนี้เลยนะครับออกมาแบบนี้เลยมโหรากาโคตรเฟี้ยวอะแล้วแรงด้วยนะ damage แรงด้วยเห็นไหมเออทำไปเล่นไปนะฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายนะสามตัวสุดท้ายสุคุนะของเรานะครับแล้วจะตัวแรกเลยนะครับผมนี่อันนี้เป็นสุคุนะธรรมดานะที่สิงอยู่ในอิตาโดรินั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ก็อย่างที่เห็นนะครับผมต่อมานะครับอันนี้เป็นสุคุนะที่สิงอยู่ในเมกุมินั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็นอีกร่างหนึ่งนะโคตรเฟี้ยวอ่ะจริงเออเฟี้ยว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 มากนะฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะจะขาดตอนนี้ไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือสุคุนะร่างสุดยอดนั่นเองนี่ โอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายนะครับผมมีติดมือแล้วก็ถืออาวุธสองข้างนะซึ่งโหดมากไอ้ร่างเนี่ยโหดจริงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว mod จีซูในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อันจริงเนี่ยอาจจะมี detail อีกเยอะนะครับตัวละครก็อีกเยอะเลยที่แบบผมอาจจะข้ามไปหรือพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าตัวละครเยอะจริงนะเห็นไหมคือมันเพิ่มมาเยอะมากๆแล้วก็ mod เนี่ยมันแบบมันละเอียดมากๆนะครับผมทั้งอาวุธเอ่ยทั้งภาพวิญญาณคำสาปเอ่ยอะไรเงี้ยมันเยอะมากจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็โอเคสวัสดีผมเตอร์เบอร์ซีนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย